อีกหนึ่งพื้นที่นะครับในการรำลึกความประทับใจของผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนาสิบนะครับครั้งหนึ่งเคยมีโอกาสเข้าเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแม่ผู้ประทานชีวิตใหม่แก่ราษฎรย้ำว่าจะไม่มีการลืมคำสอนขอให้ทุกคนเป็นคนดีพัฒนาทุกอย่างให้ดีเพื่อให้มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวครับ นายเอกชัยวาทิตสุภผลผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบบ้านจุฬาภรณ์พัฒนาสิบได้เล่าความประทับใจที่ได้มีโอกาสมาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อครั้งเสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรหมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนาสิบตำบลไอเยเวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และได้ทูลเกล้าถวายรายงานถึงกิจกรรมต่างๆในชุมชนต่อพระองค์ท่านซึ่งสมัยนั้นในหมู่บ้านมีการจัดตั้งสหกรณ์สองแผนกคือสหกรณ์เลี้ยงสุกรและสหกรณ์รับซื้อน้ำน้ำยางพาราสดและยังมีกิจกรรมการท่องเที่ยวในชุมชนอีกด้วยโดยสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อนำมาพัฒนาอาชีพในชุมชนและเพื่อให้ราษฎรของพระองค์มีกินมีใช้ในยามยากลำบากและนำไปพัฒนากิจกรรมในพื้นที่ให้มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไป
นายเอกยังขออภัยค่ะนายเอกชัยยังเล่าต่อนะคะว่าตอนนั้นรู้สึกตื่นเต้นมากพระองค์เสด็จมาพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีซึ่งชาวบ้านต่างปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งหมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนาสิบเป็นหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองเบตงมากการเดินทางค่อนข้างยากลำบากตอนนั้นได้กราบบังคมทูลไปว่าในหมู่บ้านยังไม่มีเครื่องมือสื่อสารที่จะใช้ติดต่อกับภายนอกผู้นำชุมชนจึงไปขอรับการสนับสนุนระบบสื่อสารจากหน่วยงานในพื้นที่ต่อมาทางองค์การโทรศัพท์ก็ได้มาติดตั้งระบบสื่อสารจนสามารถติดต่อกับภายนอกได้ถ้าไม่มีพระองค์ท่านในวันนั้นไม่รู้ว่าคุณภาพชีวิตของชาวบ้านในวันนี้จะเป็นอย่างไรพวกเราจะจดจำคำสั่งสอนของพระองค์ท่านและบอกว่าให้ทุกคนเป็นคนดีพัฒนาทุกอย่างให้ดีเพื่อให้มีรายได้มาจุนเจือครอบครัว
ปัจจุบันหมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนาสิบตั้งอยู่ที่หมู่ที่สิบตำบลอโยเวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และเป็นหมู่บ้านประวัติศาสตร์โดยเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก ทางรัฐบาลได้จัดที่อยู่อาศัยที่ทำกินพร้อมจะได้มีโครงการวิจัยจุฬาภรณ์ขึ้นเพื่อพัฒนาชุมชนและยกระดับชีวิตคนให้มีความยั่งยืนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ